พลอยสตาร์ครับ เดอะสตาร์จันทบุรี จันทบุรีไทยแลนด์ เดอะสตาร์ เดอะสตาร์เวิลด์ เจมเดอะสตาร์เวิลด์ไทยแลนด์ of Thailand เดอะสตาร์ very good It this is gem very good Beautiful เป็นพลอยที่สวยงามครับ Have Thailand Have เอ่อจันทบุรี Province Province Thailand Number one The Star Number one The Star Thailand Gem Number one เอ่อ The Gem จันจันนะครับ The Gem จันทบุรี Province Province Thailand Number one Beautiful Number one Beautiful of the world Thailand เป็นพลอยที่สวยงามที่สุดในโลกนี้ มีอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นพลอยอันดับหนึ่ง มันราชนีของพลอยนะครับ สนใจติดต่อร้าน jnachey โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ